วันนี้มาพูดถึงเรื่องคนเกิดนักษัตริย์ปีธาตุไฟนะครับธาตุไฟของคนจีนมีสองนักษัตริย์นะครับนั่นคือปีมะเมียและก็ปีมะเส็งปีมะเมียและปีมะเส็งนั้นมะเส็งเขาเรียกว่าไฟเล็กมะเมียไฟใหญ่สองธาตุนี้นะครับเป็นธาตุที่ต้องการสีที่มาเติมเสริมดีนะฮะนั่นคือกลุ่มสีเขียวนะครับแล้วก็สีแดงชมพูอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือรองลงมาก็เป็นสีเหลืองก็ถือว่าดีนะครับนะและสีขาวก็ได้แต่สีที่ไม่ต้องการเลยนะครับนั่นคือกลุ่มสีฟ้าสีดำและสีน้ำเงินเข้มๆจัดๆสำหรับสองนักษัตริย์นี้ไม่ควรโดดเด่นครับถ้าใช้โดดเด่นแล้วไม่ดีเช่นกระเป๋าถือเด่นๆกางเกงเช่นว่าเราใส่กางเกงสีฟ้าสีน้ำเงินยีนอย่างนี้ได้นะครับแต่ไม่ควรดำทั้งหมดนะฮะไม่ใช่ว่าเสื้อสีดำกางเกงก็ยีนอย่างนี้ไม่เขาเรียกว่าเศร้าหมองนะครับโชคลาภไม่เกิดนะครับทุกคนครับอันนี้มาเฉลยแล้วนะครับทุกคนครับว่าคุณเกิดนักษัตริย์อะไรตามนะฮะยังมีหลายคลิปนะครับทุกนักษัตริย์เลยนะครับตามได้เลยฮะอาจารย์จะวิเคราะห์ให้นะครับเรื่องท่านก็สามารถเอาไปซื้อรถยนต์ได้กระเป๋าสตางค์ได้หรือจะใช้ในเรื่องชีวิตประจำวันเนี่ยนะฮะเสื้อผ้าของใช้ต่างๆแล้วก็อย่าให้มันโดดเด่นไอ้ที่เขา ท้วงติงเอาไว้นะครับเอาแล้วนะครับสีของธาตุไฟสรุปให้นะครับว่า1ห้ามสีนะครับกลุ่มที่สีฟ้าสีดำสีน้ำเงินจัดๆนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนธาตุไฟนะเอาละครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์นี่ฝากนิดนึงก่อนดีกว่าไหมถ้าจะเจอกันถามตอบยังไม่จบไม่สะใจอยากจะรู้เรื่องเพิ่มเติมเนี่ยผมมีช่วงไลฟ์สดเวลา1 ทุ่มนะครับไลฟ์สดในเรื่องของดวงอาชีพว่าทำอาชีพอะไรตรงโฉลกดูเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่มีดีหรือยังเนี่ยนักธุรกิจเนี่ยนะมาคุยกันหน่อยหลายคนอาจารย์เจอตกมาตายใช้เบอร์โทรศัพท์นี่อะไรฮะเบอร์โทรศัพท์เลขเสียใช้เลขดีแค่7ตัวแล้วก็ไอ้3ตัวแรกมันเสียอย่างเงี้ยโอ้ตายแล้วงานนี่นะครับอาจารย์เจอลูกศิษย์ลูกหาหลายคนต้องมาแก้ไขให้เหนื่อยเลยฉะนั้นใครอยากได้เบอร์โทรศัพท์ดีๆหรือคนเจ้าของธุรกิจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนชีวิตให้ปังนะฮะมาพูดคุยกันเรื่องเบอร์โทรศัพท์อาจารย์มีและวิเคราะห์ให้และมีเบอร์โทรศัพท์ที่สวยให้นะครับเป็นเลขมงคลหรือเบอร์มังกรก็ดีครับวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมเจอผมช่วงไลฟ์สดหรือกดติดตามหรือโทรศัพท์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับช่วงไลฟ์สดก็1 ทุ่มครับวันนี้สวัสดีครับจากกระผมอาจารย์โรจน์ริชาร์ดเซียสวัสดีครับ